หลังจากที่เดินดูวันนี้ค่ะ ก็คือสมองเต็มไปด้วยความรู้นะคะ ตอนนี้ไปได้เรียนรู้ว่าแบบเอ้ยประเทศนี้เขาแบบเขาเด่นเรื่องอะไร information ทุกอย่างเราจะได้มา brainstorm ว่าเออเราอยากไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ แล้วในงานเนี้ยนอกเหนือจากได้วิชาการได้ปรึกษาใช่ไหมคะ ก็ยังมีกิจกรรมน่าสนใจอีกหลายอย่างมากๆ เช่นอย่างเช่นทดสอบความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่อยู่ในบูธต่างๆ หรือว่าได้มีแบบโอกาสสร้างคอนเทนต์ ได้มีphoto booth อะไรอย่างงี้ให้พวกเราร่วม interactive engagement กับทางงานได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
พอได้มาเจอจริง ๆ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากกว่าเดิม
สำหรับคนที่ยังไม่มีข้อมูลก็คือสามารถมาหาข้อมูลในงานนี้ได้เลย
ได้คุยกับแบบว่าอาจารย์ที่สอนที่เกาหลีเลย แล้วก็ได้ถามเกี่ยวกับรายละเอียดการสมัครอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
การไปเรียนต่อหนึ่งครั้ง ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นเวลาแบบเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์
ค่ะ
ไม่กี่เดือนหรือว่าเป็นปีหรือว่ายังไงก็ตามอะผมรู้สึกว่าแค่การได้ไปอ่ะมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้นมาก ๆแล้ว ดีใจครับผมที่ได้มางานนี้ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปเราได้มางานนี้สักครั้งหนึ่งอ่ะก็น่าจะดี
อืม
มางาน OCSC นะคะ ก็ได้ประโยชน์ความรู้มากมาย เพราะว่าตอนแรกก็เหมือนยังลังเลอยู่ค่ะ ว่าจะไปที่ไหนแต่พอได้มาฟังจากพี่ๆก็เหมือน make sure มากขึ้น ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมาทำให้เราแบบได้มีความรู้หาประสบการณ์กันค่ะ
ก็ขอขอบคุณ
ทางมหาลัยแล้วก็หน่วยงานที่ได้มางานนี้ เพราะว่าทำให้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยครับ
ขอบคุณสำนักงานกพครับที่เข้ามาจัดงานดีอย่างนี้ทำให้เรารู้ว่ามีหนทางให้เราเลือกอีก ไม่ว่าจะมีทุนทรัพย์หรือไม่มีทุนทรัพย์คุณกพพร้อมสนับสนุนในส่วนนี้ครับ